เรื่องนี้รับบทเป็นเมย่าก็เป็น character ที่อาจจะแปลกใหม่ออกมา ไม่น่าจะมีใครเคยเห็นปันในรูปแบบตัวละครนี้มาก่อน เพราะว่าตอนแรกที่พี่ชอตพี่เอสติดต่อมาเขาก็บอกแล้วปันปันเรื่องนี้ค่อนข้างหนักค่อนข้างยากนะ ต้องเวิร์กช็อปต้องแบบต้องพลิก character เลยเหมือนตอนแรกอะพี่เขาก็ยังแบบยังคิดอยู่เลยว่าหนูจะแบกไหวไหมหนูจะ handle ไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็ค่อนข้าง
ว่า handle ไหว
ไหวไหวอยู่แล้วเราใครเราเป็นปันอะ
เออ
แต่มันต้องรับแรงปะทะหลายรูปแบบมากเลยนะ
หลายรูปแบบเลยอย่างที่เล่าให้ฟังค่ะ คือต้องเปลี่ยนยันเสียง เพราะปกติอะชีวิตหนูจะใช้เสียงอย่างเงี้ยเงี้ยหนูเสียงสูง แต่ในเรื่องเนี้ยเราจะต้องพูดช้าใช้เสียงที่แบบเป็นผู้ใหญ่นิ่งขึ้น ดูโตขึ้น ก็จะมีหลุดเสียงแหลมบ้างพวกกันจะมันเสียงแหลม เราก็จะอุ๊บ โทนลงมา
แต่ตัวละครตัวนี้มันมีหลาย layer พอสมควรนะ
วู้ใช่ layer ค่อนข้างเยอะค่ะ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกับว่าเขาจะมี intention บางอย่าง คือต้องแก้แค้นอะอยากแก้แค้นมีเรื่องในใจ
อีกอย่างหนึ่งที่เราก็ทุ่มเต็มที่เหมือนกันก็คือ love scene เมื่อกี้สนบอกว่าแบบ
วู้ พี่สนว่าไงบ้างคะเมื่อกี้
พี่สนบอกว่าต้องขอโทษขอโพยกันก่อนเลย
ขอจับเนื้อต้องตัว
มันขนาดไหนคะ
เป็นขนาดสนิทเป็นเพื่อนกันยังต้องขอโทษขอโพยเลย
หนูพูดสั้นเลย คอเปียก
ว้ายคอเปียกเกิดอะไรขึ้นคะที่คอ
คอเปียกเอาน้ำราดกัน
อ๋อ
เหมือนพี่สนบอกว่ามันเป็นการถ่ายทำที่ไม่ใช่ฉาก love scene ธรรมดามันถ่าย NC ในซีรีส์วายเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่อนข้างเรียกว่าหนักเรียกว่าเป็น love scene ที่ ปันเล่นหนักที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ คือเหมือนกับที่ผ่านมาในชีวิตเราไม่ได้เล่น love scene เยอะขนาดนั้น แต่อันนี้ก็คือวู้ที่สุดเลยแล้วก็รู้สึกโชคดีมากที่เป็นพี่สนเพราะว่าชีวิตจริงสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึก comfortable มากๆ คือถ้าเป็นคนอื่นที่ไม่สนิทคงแบบว่าเกรงกีเดสมากเลย ใช่
เราเห็นบทตั้งแต่ต้นเลยใช่ไหมว่ามันบทมันจะมาเป็นแบบนี้
ว่าต้องขนาดนี้
คือเห็นในบทค่ะ แต่ว่าเราไม่นึกเหมือนกันว่ามันจะมาขนาดนี้เหมือนกัน แต่พอ ใช่คือเห็นในบทก็คิดว่าเอ๊ะปกติเรื่องนี้ผ่านมาก็อาจจะมุมกล้องบ้าง หมุนหน้าหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้เยอะเท่านี้ค่ะ แต่อันนี้ก็คือแบบ เจาะเข่าเจาะไก่ซูมแล้วซูมอีกปุ๊บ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 
อ๋อที่ว่าเปียกคือมันเล่นหลายเทคถูกไหมคะ
อ๋อ หลายเลย
เหงื่อแตก
อ๋อเหงื่อแตกอ๋อ
บรรยากาศอาจจะร้อนๆใช่ไหม
มันฮอตฮอต
ฮอตเนี้ย
ซีมันร้อน
เออมันร้อนอะไรอย่างนี้เนาะ
ประมาณนั้นประมาณ
ทำไมเรายอม ลงทุนเล่นเองบางทีบาง cut บางจังหวะอาจจะใช้ stand-in ได้บ้างอะไร
โอ้ยพี่นี่ 2025 แล้วค่ะ ใครเขาใช้ stand-in กันเล่นเองหมดแล้วค่ะ จริงๆ เขามี stand-in มาเตรียมให้ที่กองเหมือนกัน หนูไม่ใช้หนูบอกหนูเล่นได้ มันจะได้เหมือนจริงหมายถึงว่า หุ่นเรารูปร่างอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันไม่เหมือน มันก็ต้องเป็นเราอยู่ดีค่ะ
อย่างนี้ต้องบอกคุณพ่อก่อนไหมเพราะพ่อเราค่อนข้างห่วง
อืม
ส่งวิดีโอให้ดูเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
เพราะว่าเรามี love scene กับทั้งพี่สนแล้วก็ทั้งพี่แซม
เออ
ในเรื่องก็คือแล้วคุณพ่อก็แบบเป็นเพื่อนกันเลยเป็นเพื่อนกันหนูก็ส่งวิดีโอส่งให้พ่อดูพ่อก็บอกว่าเปลืองตัวเหมือนกันนะ
เออ เออ เออ
เหรอ น้ำเสียงยังไงคะสัมผัสได้ไหมคะที่เขาพิมพ์มา
พูดแบบขำๆแล้วก็หัวเราะแห่ๆพอไปเจอตัวจริงก็พ่อหนูก็มองอย่างนี้แล้วก็
แฮ่
<laughs> ไม่พูดอะไร
เรารับรู้ได้ไหม
แต่ปันปันก็มองว่ามันเป็นการที่เราเต็มที่กับการทำงานนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ คือพ่อก็รู้อยู่แล้วเราทุกคนรอบๆตัวรู้อยู่แล้วว่ามันคือการแสดงมันคือการทำงาน
อืม
เราก็ต้องทำคือเบื้องหลังพอคัดปุ๊บก็หัวเราะกันขอโทษทีนะต้องอย่างนี้งี้คือก่อนที่เราจะถ่ายเราจะมีการซ้อมกันอยู่แล้วผู้กำกับจะบอกว่าขอแบบหนูจับแบบนี้นะคือหนูอ่ะก็เป็นคนกระเดิกกระดะชีวิตจริงหนูก็จะแบบจับแบบสมมติว่าในซีนนะ spoil นิดนึงสมมติในซีนต้องมีการลูบกันใช่ไหมหนูก็จะแบบ
อืม อืม
กระเดกกระดากับมือหนูก็จะแบบงองแงงงองแงกจนพ่วงกับต้องมาลูบให้ดูเลยปันปานลูบผู้ชายอ่ะมันลูบแบบนี้นะต้องช้าๆค่อยๆเลื่อนมือล
เออ
ง กำกับยันมือค่ะใช้คำนี้
อืม เอาเรื่องนี้ล่ะก็ยังจะไม่เสียใช่ไหมเรื่องการลูบไล้อะไรอย่างนี้พี่ปาน
ไม่จริงๆพ่วงกับบอกเลยว่าหนูกระเดกกระดักมากหนูทำไม่เป็นแบบมันจะมีช็อตที่แบบสมมติเราต้องอ่อยผู้ชายใช่ปะแล้วก็ผู้ชายนั่งเราก็ต้องแบบเอามือลูบเขาหมุนตัวเงี้ยหนูก็แงะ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 พ่วงกับบอกไม่ได้
อืม อ๋อ
เอาใหม่เดี๋ยวพี่ทำให้ดูพี่เคก็มาลูบให้ดูลูบช้าๆนะ
เออ
ค่อยๆมองตาค่อยๆอ่อย แรกๆก็เกรงกี้มากค่ะกว่าจะได้
อืม ว่าเราได้ skill ไปเพิ่มเลยเนาะ
ตั้งแต่วันแรกที่ถ่ายอ่ะกระดอกกระแดกมากจนวันสุดท้ายพูดกับบอกโปรมากตอนนี้ไปใช้ได้แล้วในชีวิตจริงไปเลย
อ่า
ต่อไปได้เจอ love scene เรื่องไหนๆปันปันเอาอยู่แล้ว
skill set ตอนนี้มือหนูแฮนด์ทันเลยแล้วก็
เออ
อันนี้เราต้องขออนุญาตคนใกล้ตัวอย่างนี้ไหมคะ love scene ขนาดนี้
อืม
ไม่ขอสิคะเรื่องการทำงาน
เออ
ปล่อยจอย
แล้วเขา คนนั้นเขาก็เข้าใจดีใช่ไหมคะ
อันนี้ถ่ายแต่ปีที่แล้วแล้ว
อ๋อเหรอถ้าสมมติว่า on air ไป
แต่เขายังไม่ได้ดูไงแต่ว่าเขามาดูเนี่
อ๋อยังไม่ได้ดู
เออ
ยเขาได้เห็นไหมเขาได้เห็นไหมได้ส่งให้เขาดูไหม
ยังไม่ได้ดู ยังไม่มีใครเห็น teaser ยังไม่มีใครเห็น trailer เลยค่ะเดี๋ยวเราจะได้ดูพร้อมกัน
เนี่ย
ในเดือนหน้า
เตรียม ตัวตอบคำถามยังไงฮะ
อืม
ก็ถ่ายไปแล้ว ถ่ายส่งไปแล้ว
นี่คือคำตอบเลยใช่ไหม
พี่สนว่าไงคะ
พี่ตุลบอกว่า
ไม่ต้องขอใคร
ไม่ต้องขอใคร
เออใคร
ไม่ต้องขอใคร
มีอย่างเดียวคือไม่ให้คุณย่าดู
ย่าอาจจะ
คุณย่าจะงง
เพราะย่าบอกว่าอยากเห็นพี่สนเล่นฉากแบบนี้
แต่คุณย่าหนูเป็นแฟนคลับพี่สนไงคุณย่าหนูต้องดู
อ่า คุณย่าเราดูเต็มที่ใช่ไหม
คุณย่าหนูชอบพี่สนมากคุณย่าต้องดูค่ะ
อืมส่วนเรื่องนี้คาดว่าเขาจะเข้าใจใช่ไหมคะถ้า on air ไปแล้ว
หมายถึงใครคะ
ซัมวันนะคะ
ทำไมฝั่งนี้เงียบจังเลย
ฝั่งนั้นเขาเก็บข้อมูลอย่างเดียวเลย
เขาน่าจะเข้าใจเนาะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจค่ะเป็นการทำงานค่ะ
ก็ถือว่าเป็นงานอีกงานท้าทายของปันปันเนาะ
ค่อนข้างทำให้เรา upgrade level
พี่ต้องถามเราคาดหวังเลย
หมายถึง
เราคาดหวังไหมกับผลงานชิ้นนี้ของเรา
โห
ซีรีส์เรื่องนี้
เพราะเราต้องทุ่มไปเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ค่อนข้างคาดหวังมากเหมือนกันค่ะรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แบบพลิกบทบาทเรามากจากเรื่องเด็กๆก็คือคนอาจจะติดภาพปันปันเป็นนักศึกษาเป็นเด็กๆอันนี้ก็คือแบบกับโตขึ้นมาเลย
อืม อืม
up ขึ้นมาเลย
ตรงมาอันนี้ไปเท่าไหร่ครับประมาณในเรื่อง
ในเรื่องจริงๆหนูว่าใกล้ๆใกล้ๆชีวิตจริงนี่แหละค่ะแบบ26 27
อืม
แต่ว่าจะมีความแบบความโตความนิ่ง character ที่มันเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยเห็นปันมาก่อนแน่
ตอนดูแลแม่ที่เป็นอัลไซเมอร์นั่นนู่นนี่ถูก
ๆทุกอย่างเลยค่ะดูแลครอบครัวแบกรับเรื่องเพื่อนแบกรับเรื่องผู้ชายอีก
อ่า อ่า
อะไรอีกวนไปหมดเลย
สมตำแหน่งมงนางแบก
<laughs> The แบกค่ะ
โอเค
แล้วในซีรีส์เรื่องนี้มีความเครียดหรือกังวลอะไรไหมก่อน
อุ้ยก่อนถ่ายจริงๆถามว่าเครียดกังวลไหมไม่ได้เครียดกังวลแต่ว่ามีไปเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะเลย คือ เรื่องนี้ไม่สามารถที่จะมาวันแรกแล้วไปกองแล้วก็เล่นได้เลย
เล่นได้เลย
ต้องปรับจูนเข้าไปอ๋อแล้วมีเล่นเชลโลด้วย
เห็นเลย
อันนี้คือฮาลือโหดงานหินมากค่ะ ใช่เพราะว่าเรา skill ดนตรีศูนย์
เอาเป็นว่าโอเค
ต้องเริ่มใหม่หมดเลย
ศูนย์
อ๋อไม่ใช่
ศูนย์เลยแล้วก็ต้องมาเล่นใหม่แบบโดเรมีเล่นยังไงแล้วเราเล่นไม่เป็นก็คือต้องไปเรียนแบบเรียนเยอะเลยค่ะ
เรียนกี่เดือน
หลายเดือนอยู่2 เดือนก่อนซ้อมเลยคือเหมือนนิ้วมันต้องได้ท่าการสีแบบการขึ้นการลงแบบมันเรียกว่าอะไรมันต้องแบบสั่นมือต้องอะไรเงี้ยท่ามันต้องเหมือน
อ๋อ อืม เขาเขาฉากไปเล่นสดเลย
ไม่ไม่
ต้องไปดูเนาะ
สดไม่ได้
อ๋อเหรอ
จุดไว้ดีกว่า
เป็นไปไม่ได้ <laughs> แต่ไปรอดูก็คือเล่นเป็นเพลงแบบออกมาได้เลยใช่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะฝากหน่อยเพราะมันฝากหน่อยของผลงานชิ้นนี้
อ่ะฝากอีกรอบหนึ่งหน่อยครับดูได้ที่ไหน
ยังไงฝากซีรีส์เรื่องมายาด้วยนะคะ รับรองเลยว่าว้าวมาก ไม่ดูไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ฝั่งนี้นะ โอเคค่ะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปจ้า
<laughs>